ครับ สวัสดีครับ สื่อมวลชนทุกท่านครับ ขอ อนุญาตสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแถลงถึงผลของการประชุม คณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจนะครับเพื่อเดินหน้านะครับนโยบาย Quick Big Win นะครับของ รัฐบาลท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเป็นการประชุมสัปดาห์ที่สองนะครับหลังจากที่เริ่มมีการประชุมมาแล้วนะครับในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้พูดกันในภาพรวมเนาะว่า ว่ารัฐบาลนี้ ภายในระยะเวลาสี่เดือนเนี่ยจะมีการดำเนินการนโยบายอะไรบ้างนะครับซึ่งคราวที่แล้วก็ได้นำเสนอท่านไปเกี่ยวกับภาพใหญ่ๆว่าจะมีนโยบายอะไรเพิ่มเติม นะครับวันนี้ในการประชุมนะครับก็ได้มีผลของการดำเนินการนะครับโครงการคนละครึ่ง plus นะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีนะครับขอขอบพระคุณนะครับขอบคุณ พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่ให้ความ สนใจในการไปสมัครลงทะเบียนนะครับผ่านแอปเป๋าตังนะครับซึ่งทราบว่าณตอนนี้ณเวลาที่แถลงข่าวนี้ สิทธิ์เหลือศูนย์แล้วนะครับ สิทธิ์เหลือศูนย์แล้วก็คือหมายความว่ามีคนลงทะเบียนไป ทั้งสิ้นเนี่ยยี่สิบล้านคนแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับในที่ประชุมก็ยังรายงานว่า มีความกังวลใจ ว่าท่านที่ ได้รับ ได้รับ เอส เอ็ม เอส นะครับได้รับการแจ้งเตือนว่ากำลังตรวจสอบสิทธิ์อยู่จะแจ้งให้ทราบภายในสามวัน นะครับอย่างนี้เนี่ยจะถือว่า ยังจะได้สิทธิ์อยู่หรือไม่ก็ต้องเรียนว่าคนที่ได้บอกว่ากำลังยืนยันสิทธิ์อยู่นั้นเนี่ยท่านได้ทำการจองสิทธิ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คือการการที่ได้ข้อความนั้นเนี่ยหมายความว่าเขาจะไปตรวจสิทธิ์ของท่าน ว่าท่านเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์หรือไม่ ถ้าท่านได้รับสิทธิ์ คือจะมีข้อความเตือนแจ้งว่าท่านได้รับสิทธิ์ใด สองพัน หรือ สองพันสี่ร้อย นะครับไม่ต้องไปต่อแถวใหม่ไม่ต้องไปต่อคิวใหม่เพราะท่านได้ทำการจองสิทธิ์ไปแล้ว แต่ถ้าท่านไม่ได้ ถ้าเกิดว่าท่านได้รับ เอส เอ็ม เอส แล้วและท่านไม่ได้รับสิทธิ์นั่นแสดงว่า ท่านอาจจะขาดคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่ง ของสิทธิ์ที่ได้แจ้งเอาไว้ตั้งแต่ต้น ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ทราบว่ามีประชาชนจำนวนหนึ่งนะครับได้รับการตอบรับกลับมาแล้วด้วยก็มี ว่าได้รับสิทธิ์นะครับส่วน ก็จะมีคำถามอีกบางคำถามครับที่บอกว่า กรณีที่เป็นผู้เสียภาษี เป็นผู้เสียภาษีแต่ทำไมได้รับสิทธิ์ สองพัน ทำไมไม่ได้รับสิทธิ์ สองพันสี่ร้อย ก็ได้รับการแจ้งจากกระทรวงการคลังนะครับว่า ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ ที่จะได้รับสิทธิ์ สองพันสี่ร้อย เนี่ยต้องยื่นแบบ ภาษีเงินได้นะครับภงดเก้าสิบ ภงดเก้าสิบเอ็ด แล้วก็ภงดเก้าสิบห้า ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา เท่านั้นนะครับถึงจะ ถึงจะได้รับสิทธิ์ สองพันสี่ร้อย นะครับอันนี้ก็ทำความเข้าใจกับกับทุกๆท่านนะครับและอีกประเด็นหนึ่งครับต้องกราบขออภัยนะครับในความไม่สะดวกนะครับ อ๋อขออภัยเมษาหรือมิถุนา เมษาใช่ไหมขออภัยครับขออภัย เมษานะครับที่ผ่านมานะครับแล้วก็ต้องขออภัยอีกเรื่องหนึ่งก็คือในความไม่สะดวกนะครับที่ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เห็นภาพประชาชนไปรอยืนยันตัวตนนะครับซึ่งทางฝั่งรัฐบาลนะครับก็ได้ เรียนกับทางธนาคารกรุงไทยนะครับว่าขอให้มีการพัฒนาระบบนะครับเพิ่มเติม ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางธนาคารกรุงไทยก็เพิ่มเติมจุดบริการเนี่ยอย่างมากนะครับ คิดว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยสถานการณ์ก็จะคลี่คลายไปได้สองส่วนนะครับสองส่วนส่วนของประชาชนที่ลงทะเบียนเนี่ยน่าจะจบไปแล้วแต่ส่วนของร้านค้าที่อาจจะยังไม่ได้รับความสะดวกบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงมหาดไทยทางกระทรวงพาณิชย์นะครับทางกระทรวงทางธนาคารกรุงไทยก็เร่งเต็มที่ที่จะอำนวยความสะดวกให้กับท่านตอนนี้มีร้านค้าที่ลงทะเบียนมาแล้วเนี่ยทั้งสิ้นประมาณ สามแสน ร้านค้านะครับแล้วเราก็ยังเปิดลงทะเบียนอย่างอย่างต่อเนื่องนะครับต้องต้องขอขอบคุณแล้วก็ขออภัยในความไม่สะดวกณที่นี้ด้วย นอกจากนั้นครับในที่ประชุมเนี่ยก็ยังมีการพูดคุยกันถึงเรื่องวันพรุ่งนี้นะครับในครม.ชุดใหญ่ จะมีการนำเสนอมาตรการเที่ยวเมืองรอง นะครับเข้าสู่การประชุมครม.ในวันพรุ่งนี้ นะครับ จากนั้นนะครับวาระเพื่อพิจารณานะครับก็ยังเป็นวาระเรื่องเกี่ยวกับการจะนำนโยบายเกี่ยวกับการประหยัดพลังงาน นะครับให้กับประชาชนเข้าเข้าสู่การประชุมครม.ในครั้งถัดไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโซล่าชุมชน นะครับซึ่งจะนำเข้าที่ประชุมครม.ในวาระถัดไป เรื่องของ โซล่าเพื่อโซล่าเซลล์เพื่อการเกษตรนะครับโซล่าเซลล์ในเรื่องของ สถานที่ราชการนะครับ การที่โรงงานอุตสาหกรรมสามารถซื้อไฟได้โดยตรง การทำโซล่าลอยน้ำ อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งคาดว่านโยบายเหล่านี้เนี่ยจะสามารถลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนได้ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นวันนี้ประชาชนเนี่ยอาจจะซื้อไฟอยู่ประมาณสี่บาทเก้าสิบตังค์ สี่บาทเก้าสิบตังค์แต่ถ้ามีโซล่าชุมชนเนี่ยจะสามารถซื้อไฟได้ในราคาสามบาท สิบกว่าตังค์เท่านั้นเองนะครับแต่รายละเอียดเนี่ยต้องรอต้องรอเข้าครม.ก่อนซึ่งท่านนายกก็ได้ ก็ได้พูดคุยถึงแนวทางนะครับว่าอยากให้ กระทรวงพลังงานเนี่ยไปดูว่านโยบายไหนที่จะเป็นควิกจริงๆสามารถทำได้จริงๆสามารถทำได้ก่อนทำได้เร็วก็ให้ดำเนินการเลยนะครับซึ่งน่าจะมีอยู่สามโครงการที่จะสามารถดำเนินการได้ภายในสิ้นปีนี้ก็คือโซล่าชุมชน นะครับโซล่าเพื่อการเกษตร นะครับ แล้วก็ การ ซื้อขายโซล่าได้นะครับซึ่งก็จะมีอยู่สามประเด็นนี้ที่จะสามารถดำเนินการได้เลยนะครับแล้วก็ในสัปดาห์ถัดไปสัปดาห์หน้าวันจันทร์หน้าไม่มีการประชุม คณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจนะครับเนื่องจากว่าท่านนายกมีภารกิจที่จะต้องไปประชุม สุดยอดผู้นำอาเซียนนะครับแล้วก็จะไปต้องไปประชุมเอเปกต่อที่ ประเทศเกาหลีใต้นะครับดังนั้นในสัปดาห์หน้าจึงไม่มีการประชุมวาระเหล่านี้นะครับก็จะประชุมอีกครั้งในวาระถัดไปในสัปดาห์ถัดไปซึ่งจะเป็นเรื่องของกระทรวงพาณิชย์ครับ มีคำถามไหมครับ
โซล่าที่จะเสนอมาเนี่ยเสนอมาห้า อนุมัติสามนะคะหรือว่า
ไม่ใช่อนุมัติสามครับอันนี้คือสิ่งที่คาดการณ์ คาดการณ์ว่าจะสามารถดำเนินการได้ เอ่อภายในปีนี้ครับคือที่เหลือจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการวางกรอบนโยบายแต่ความพยายามของกระทรวงครับกระทรวงพลังงานก็จะพยายามขับเคลื่อนให้ได้ทุกโครงการภายในปีนี้ครับ ถึงเรื่องนี้ใช่ไหมครับจะนำเข้าในการประชุมครม.ครั้งถัดไป ครั้งถัดไปครับไม่ใช่พรุ่งนี้นะครับหมายถึงสัปดาห์ถัดไปครับ
ภาพรวมที่กระทรวงพลังงานเขาเสนอมาแล้วที่ จริงของเขาเนี่ย มันกี่โครงการมูลค่าลงทุนเท่าไหร่ คนได้ประโยชน์จริง
เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดส่งรายละเอียดให้เพิ่มเติมนะครับว่าผู้ที่จะได้รับผู้ที่จะได้รับผลกระทบนะครับประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นมูลค่าทางเศรษฐกิจเท่าไหร่เนี่ยผมจะขออนุญาตส่งเป็นเอกสารตามให้นะครับ โอเคนะครับ มีครับมีมีมีการพูดคุยเป็นแนวทางที่ดำเนินการอยู่แล้วเนื่องจากว่าจะมีหลายโครงการอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นโซล่าชุมชน ที่จะต้องพิจารณาในรายพื้นที่ นะครับซึ่งแนวคิดเนี่ยก็คืออยากจะให้กระจายตัว นะครับอยากจะให้กระจายตัวแล้วมันก็ต้องมีเรื่องของสายส่ง ที่จะเป็นหนึ่งในเงื่อนไขในการตัดสินใจว่าจะเอาโซล่าชุมชนไปลงในจุดใด นะครับเพื่อที่ไม่อยากจะให้เป็นภาระกับประชาชนแล้วท่านนายกก็ยังเน้นย้ำว่าลักษณะโครงการแต่ละโครงการเนี่ยต้องไม่เป็นลักษณะผูกขาด ให้เอกชนรายใดรายหนึ่งนะครับต้องสามารถทำได้ในวงกว้างครับ การการซื้อไฟกลับก็มีการพูดคุยกันครับซึ่งซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่ภาคอุตสาหกรรม สามารถมีการซื้อไฟจากผู้ผลิตไฟได้โดยตรงนะครับการซื้อไฟกลับก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่มีการพูดคุยกันเช่นเดียวกันครับซึ่งรายละเอียดอาจจะต้องรอเข้าครม.ก่อนวันนี้เป็นเพียงการอนุมัติในกรอบใหญ่ๆครับ มาครับมาหมดครับมาเข้าเข้าร่วมด้วยครับผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับก็ได้แสดงความเห็นในหลายประเด็นครับ
เรื่องกลับไปคนละครึ่งพลัสนะคะที่ประชุมมีการคุยกันไหมคะเรื่องจะขยายสิทธิ์ให้มากกว่า ยี่สิบ ล้านสิทธิ์นะคะ
ก็น่าจะเป็นเฟสสองครับคือคนละครึ่ง plus เนี่ยนะครับท่าน ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยได้มีการยืนยันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าจะมีคนละครึ่ง plus เฟสสอง โดยคนละครึ่ง plus เฟสสองเนี่ยก็จะมีสองส่วนครับ หนึ่งคือส่วนของฝั่งถุงเงินก็คือผู้ขาย นะครับซึ่งเงื่อนไขในการที่จะเป็นผู้ขายในเฟสสองได้เนี่ยสำหรับคนที่ผ่านเฟสหนึ่งมาเนี่ยจะต้องมีการ upskill หรือ reskill ก่อน ซึ่งหลักสูตรที่จะ upskill reskill เนี่ย จะจัดสรรให้ในแอปถุงเงิน นะครับจะจัดสรรให้ในแอปถุงเงินแต่ในระหว่างนี้ครับก็ยังมีอีกหลายหน่วยงานนะครับที่เสนอตัวที่จะเข้ามาช่วยในการ upskill reskill นะครับหรือแม้แต่ บี โอ ไอ เองนะครับก็ยังมีลักษณะของกองทุน บี โอ ไอ ที่จะมาช่วยในการ upskill reskill ให้กับ พี่น้องประชาชนด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวขอลองดูรายละเอียดอีกทีแต่เงื่อนไขที่ค่อนข้างชัดเจนคือผู้ประกอบการที่จะเข้าร่วมได้อย่างต่ำเนี่ยต้องมีการ upskill และก็ reskill ส่วนในฝั่งของผู้ใช้นะครับก็คือคนที่ใช้ เป๋าตังนะครับ ผู้ที่จะได้รับพิจารณาสิทธิ์แรกก่อนก็คือผู้ที่ยังไม่ได้รับในเฟสที่หนึ่ง นะครับก็จะพิจารณาต่อก็เท่ากับว่าเป็นการขยายสิทธิ์ให้โดยปริยาย
ในอายุของรัฐบาลนี้
มกราครับ เดือนมกราครับเพราะว่าเฟสหนึ่งจบเดือนธันวา สามสิบเอ็ดธันวาเฟสสองก็จะเริ่มต้นมกราครับ ก็น่าจะเท่าเดิม น่าจะเท่าเดิมนะครับตอนตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการ ได้มีการพูดคุยกันเรื่องวงเงินไว้เผื่อแล้วครับ
เงินจากไหน
เงินจากงบกลางกระตุ้นเศรษฐกิจครับ
ยังไม่หมดหรอ
ยังไม่หมดครับ
ที่ที่เหลื จากปีหกแปด
ยังไม่อันนี้เป็นปีงบปีหกเก้าแล้วครับ ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้ใช้ไปสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า นั่นเป็นงบของปีหกแปด หกแปดที่เหลือไอไอตัว สองหมื่นห้าพัน นั่นไปเข้าเป็นเงินสนับสนุนเป็นบัตรคนจนครับ แล้วก็ไม่ครับ สี่หมื่น สี่หมื่นสี่ ครับ
อ๋อยังเหลืออีกเหรอกระตุ้นเศรษฐกิจ
อะไรนะ ต้องถามกกต.ครับ ถ้ายุบสภาไปก่อนแล้วเราจะทำเฟสนี้ต่อเฟสสองต่อก็ต้องถามกกต.แล้วครับ โอเคครับ อะไรนะครับ ได้แน่ครับ ได้แน่ครับได้แน่ครับโอเคนะครับมีคำถามอีกไหมครับ เดี๋ยวรอท่านนายกแถลงข่าวเรื่องสแกมเมอร์นะครับหลังจากการประชุมวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ